สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำไก่ตุ๋นสับปะรดนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เอาสามเกลอลงไปผัดนะคะ ผัดสามเกลอให้หอมนะคะ หม้อร้อนมากๆเลยค่ะ ผัดสามเกลอหอมเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดไก่กับสามเกลอไปให้สุกสักประมาณหนึ่งนะคะ จะไม่ให้สุกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ผัดไก่กับสามเกลอไปก่อนนะคะ กลับด้าน สังเกตได้ว่าไก่ของเราจะสุกไม่มากนะคะ สุกนิดเดียวค่ะ เราก็ใส่สับปะรดลงไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำของสับปะรดซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ นะคะ แล้วก็จะผัดให้น้ำสับปะรดเขาออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ซึมเข้าเนื้อไก่ค่ะ ไก่ของเราก็ยังไม่สุก 100% นะคะ เพราะว่าต้องการให้น้ำสับปะรดซึมเข้าค่ะ เติมน้ำล้างครกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะผัดแบบนี้ค่ะ ให้น้ำสับปะรดเข้าออกมา สักพักเราก็จะเติมหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็จะผัดหอมหัวใหญ่กับไก่แล้วก็สับปะรดไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ของเราก็ยังสุกไม่ 100% นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาดูดน้ำสับปะรดกับหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเปลี่ยนกระทะนะคะ เพราะว่าหม้อเล็กไปค่ะ ทำไม่สะดวกเลยค่ะ หม้อเล็กไปอะค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำต้มสุกลงไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะตุ๋นแบบนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะขอเปลี่ยนเป็นกระทะนะคะ เพราะว่าหม้อเล็กไปทำไม่สะดวกค่ะ ก็เปลี่ยนมาเป็นกระทะแล้วน้ำเดือดเราก็ใส่แครอทกับมันฝรั่งลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ จะตุ๋นแบบนี้ไปสักพักหนึ่งค่ะ พอเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาปรุงนะคะ ก็ใส่ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ อันนี้ปรุงตามชอบเลยนะคะ ใครชอบรสไหนเราก็ปรุงเอารสนั้นค่ะ เมนูนี้ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานดีค่ะ คนแก่ชอบทานด้วยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยค่ะ ปรุงรสตามใจเรานะคะ รสชาติก็จะมีเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพราะว่าจะหวานจากสับปะรดด้วย ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปอีก 3 ช้อนชานะคะ เพราะว่าความหวานก็มาจากสับปะรดแล้วนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยค่ะ กลิ่นก็หอมหอมค่ะ เมนูนี้อร่อยค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะตุ๋นแบบนี้นะคะ ไปจนน้ำเขางวดนะคะ ก็คนคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ก็เดือดประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ ขาดซอสมะเขือเทศเราก็เติมลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ของเราไม่ตายตัวนะคะ เราทำไปชิมไปค่ะ ไม่มีตายตัว ไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวนะคะ เราก็ตุ๋นไปแบบนี้ค่ะ จนน้ำงวดแล้วเราก็ใส่